สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยค่ะ ก็ดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก็วันนี้มีดิฉันวรวรรณ์ ทิพย์วารีรมย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ มาพบกับคุณผู้ชมนะคะทุกๆวันเสาร์เลยค่ะ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์สุจินต์เรืองรัมย์ค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สุจินต์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เห็นบอกว่าอาจารย์เตรียมซีรีส์โรคเบาหวานมาคุยกับเรา อาจารย์อยากจะเปิดด้วยเรื่องของอะไรก่อนดีคะอาจารย์
อ่า คือที่ได้คุยกับคนไข้เบาหวานนะคะ กลุ่มที่มักจะมีปัญหาเรื่องของการรักษา แล้วก็จะมีผลในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาล
อืม
ก็จะเจอในเรื่องของการรับประทานยาที่ยังไม่เข้าใจกันนะคะ ว่าควรจะรับประทานอย่างไร ที่เจอก็คือกรณีลืมทานยานะคะ
อืม
ก็จะไม่ทราบวิธีการจะจัดการยังไงบ้างนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาคุยให้ฟังว่า เอ่อ วิธีการรับประทานยาในแต่ละกลุ่มของเบาหวานน่ะค่ะ เราควรจะ อ่า ทำยังไงบ้างถ้าเกิดกรณีหลงลืมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะ อย่างเงี้ยค่ะ ที่เรารู้เนาะ ยาเบาหวานส่วนใหญ่อะ มันก็จะแบ่งเป็นยาก่อนอาหาร ยาพร้อมอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ยาหลังอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ ไม่ทราบว่าอย่างยาก่อนอาหารเนี่ย เราควรจะรับประทานยังไงดีคะ
ค่ะ คือ คือต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ คำว่ายาก่อนอาหาร หลังอาหาร แล้วก็บางกรณีก็คือหมอให้ ให้รับประทานพร้อมอาหารเลยในยาบางตัวนะคะ
อืม
นั้นมีความสำคัญนะคะ ก็คือไม่ได้หมายความว่า คือนึกอยากจะทานก่อนหรือหลังก็ได้นะคะ
อืม
เอ่อ ในกรณียาก่อนอาหารนะคะอาจารย์ ก็คือมันเป็นยาที่ในกลุ่มที่ใช้ในการรักษาคนไข้เบาหวาน ก็คือเพื่อเป็นการกระตุ้นเนี่ยให้ร่างกายมีการไปกระตุ้นให้มีการหลั่ง
อืม
หลั่งฮอร์โมนที่ใช้ในการควบคุมน้ำตาล
อืม
ถ้าในทางศัพท์การแพทย์เขาเรียกว่าฮอร์โมนอินซูลินนะคะ เพราะยาตัวนี้จะไปกระตุ้นให้อวัยวะของเรานะคะ
อืม
ก็คือมีการหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมา แล้วฮอร์โมนตัวนี้มีความสำคัญก็คือมันไปช่วยดึงระดับน้ำตาลในกระแสเลือด
อืม อืม
ทีนี้น้ำตาลมาจากไหน น้ำตาลมันก็มาจากการที่เรารับประทานอาหาร งั้นเวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือกว่าจะผ่านกระบวนการก็คือ
อืม ๆ
อ่า แตกเป็นตัวเขาเรียกว่าในการแพทย์เขาเรียกว่าโมเลกุลเล็กๆ หรือว่าเป็นอนุมูลเล็กๆของสารอาหารที่จะดูดซึมเข้าสู่ เข้าสู่เนื้อเยื่อของเรานะคะ มันก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นยาตัวนี้ค่ะ
อืมๆ
ก็คือฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยมันไปช่วยในเรื่องของการดึงน้ำตาลเข้าสู่เนื้อเยื่อเล็กๆของเราเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นยาตัวนี้มันไปกระตุ้นให้ร่างกายไปหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมาทีนึงนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรากินช้าเกินไป
อืม
อาหารเนี่ย
อืม
รอจ่อเวลาที่จะเข้า เข้าไปในเนื้อเยื่อเล็ก ๆ แล้วอะค่ะ แต่ไม่มีตัวในการดึงนำเข้าไปนะคะ
อือ ๆ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปกินหลังอาหารก็ไม่มีประโยชน์แล้วค่ะ
อือ ๆ
ก็คือน้ำตาลจะไม่ถูกดึงเข้าสู่เนื้อเยื่อเล็ก ๆ หรือว่าใน ใน ในเซลล์นะคะ ในความหมายทางการแพทย์
อืม ๆ
งั้นยาตัวนี้เข้าไปช่วยเสริมให้มีการกระตุ้นให้หลั่งออกมา งั้นถ้าไปกินหลังอาหารก็ไม่มีผลแล้วค่ะ
อืม
ก็คือก็ระยะเวลาในการออกฤทธิ์เนี่ยมันจะไม่ทันกันแล้วค่ะ
อ๋อ เพราะงั้นคือก่อนอาหาร ก็คือก่อนอาหารสามสิบ
ก็ต้อง
นาที
ช ถูกต้องค่ะ ก็คือต้องกินอาหาร อ่า หลังจากกินยาไป หรือรับประทานยาไป ก็คือประมาณ ครึ่ง ชั่วโมง มันก็จะไปทันพอดีเวลากับระยะเวลาที่น้ำตาลที่จะดูดซึมเข้า
อืม
เข้า เข้าเซลล์ของเราแล้วอะค่ะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์คะ อย่างงี้ถามตรง ๆ เลย ถ้าคนไข้ลืมกินยาก่อนอาหารน่ะ ทำยังไงได้บ้าง?
ค่ะ มันก็มีกรณีว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าคุณกิน ลืมกินยาหลังอาก่อนอาหารนะคะ
อือๆ อือ ๆ อืม
ไปนึกได้ตอนหลังจากกินอาหารไปแล้วอะค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็คือก็ไม่แนะนำให้ไปกินหลังอาหารแล้วนะคะ ก็คือก็ ก็หยุดเอาไว้ก่อนค่ะ
งด อ๋อ
งดเอาไว้ก่อน เพราะว่าเราบอกว่า คือยามันต้องออกระยะเวลาที่ กว่ายามันจะเริ่มแตกตัวอะค่ะ ก็คือมันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นก็คือหลังจากกินอาหารไปแล้ว ระยะเวลาที่ร่างกายเราย่อยอะค่ะ ก็คือยายังไม่ทันแตกตัวเลย ทีเนี้ยพอยายังไม่ทันแตกตัว ทีเนี้ยระยะเวลาที่น้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดเนี่ย มันจะมีชั่วโมงของมันอยู่อะค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นยามันเริ่มแตกตัวหลังจากที่อาหารมันอยู่ในกระแสเลือดไปแล้ว
อืม
แล้วเสร็จแล้วมันเริ่มที่จะ บางส่วนก็คือเอาไปใช้ต่อไม่ได้แล้ว ทีเนี้ยพอยาเข้าไปส่วนหนึ่งก็คืออาหารที่เรากินเข้าไปเหมือนที่บอกว่า
อ๋อ
คือระยะเวลาหนึ่งอะค่ะ ร่างกายเราก็คือหลังจากกินอาหารไปใหม่ ๆ น้ำตาลกำลังขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะคือช่วงน้ำตาลขึ้น ถ้าเรากินยาเข้าไปสมดุลกับเวลาพอดี มันก็จะดึงน้ำตาลลง ทีเนี้ยถ้าคุณไปกินหลังอาหารน่ะค่ะ
อ๋อ
ระยะเวลาที่น้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดตอนนั้นมันเริ่มลดต่ำแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นพอเรากินยาเบิ้ลเข้าไปค่ะอาจารย์
อือๆ
มันก็จะดึงให้น้ำตาลต่ำ
อืม
เพราะฉะนั้นยากลุ่มก่อนอาหารน่ะค่ะ ถ้าคุณไปกิน
อืม
ไม่สัมพันธ์กับมื้ออาหาร ก็คือไปกินหลัง ตามหลังที่มื้ออาหารไปแล้ว มันจะมีผลข้างเคียงทันที ก็คือน้ำตาลต่ำ ก็เป็นอันตรายมาก
เพราะฉะนั้น ถ้าฟังอย่างงี้ คืองดไปเลยเสียดีกว่า
ก็งดไปเลยค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่า
อืม
คือไปนึกออกใกล้จะถึงมื้ออาหารมื้อถัดไปแล้ว ก็
อือ ๆ
ก็กินก่อนอาหารมื้อ มื้อ มื้อนั้นไปเลย เพราะว่ายาก่อนอาหารที่คนไข้กิน หมอจะ ส่วนใหญ่นะคะจะ
อือ ๆ
จะ อ่า จะไม่ค่อยสั่งให้กินครบ สาม มื้ออะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นมื้อเช้ามื้อเดียวหรือมื้อเช้ามื้อเย็น
อือๆใช่
ประมาณนั้นน่ะค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไว้รอไป ไป ไปรับประทานก่อนอาหารในมื้อถัดไปเลยนะคะ
ค่ะ ทีนี้อีกตัวหนึ่ง ยาที่ต้องกินพร้อมอาหารเนี่ยค่ะอาจารย์ แต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยเจอเนาะ
อา
แต่ถ้ามีบ้าง
ค่ะ
อย่างเงี้ย เราควรทำไงคะอาจารย์?
ค่ะ ก็คือกลุ่มนี้ ก็คือความหมายกินพร้อมอาหาร หรือว่ากินก่อนอาหาร ก็คือกิน กินปุ๊บก็ทานอาหารเลย ยากลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นยาที่เป็นใช้รักษาเสริมอะค่ะอาจารย์
อ๋อ อืม
ไม่ใช่เป็นยาเบาหวานหลัก เพราะฉะนั้นก็คือมันจะไปช่วยกลไกออกฤทธิ์ของมันน่ะค่ะ
อ๋อ
มันจะไปช่วย ก็คือมันไปออกฤทธิ์ที่ลำไส้
อืม
ความหมายก็คือออกฤทธิ์ที่ลำไส้ คือลำไส้เราเนี่ยพออาหารลงไป ลำไส้จะดูดซึม
อืม
อาหารที่ย่อยเป็นตัวเล็ก ๆ แล้ว เพื่อจะเข้า เข้าสู่กระแสเลือดอีกทีหนึ่ง เพราะยาตัวเนี้ยเหมือนว่ามันเป็น
อืม ๆ
เป็น ตัวช่วยบล็อก ช่วยช่วยยับยั้งไม่ให้น้ำตาลที่อยู่ในลำไส้อะค่ะดูดซึมเข้ากระแสเลือด
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือควรจะกินพร้อม ๆ กันเพื่อให้มัน มันสัมพันธ์กันพอดีทีนี้ถ้าลืมกินยา
อืม แต่ เออ ถ้าลืมกิน
ถ้าลืมกินยาก็คือถ้า ถ้าไม่ค่อยมีผลมากนัก ก็คือลืมก็ลืมไปเลยค่ะ
ก็ไม่ต้องกิน
ก็ไม่ต้องกินเลยนะคะ แล้วก็มานึกได้ก็คือก็
อ๋อ
ก็ ก็กินไปพร้อมมื้ออาหารในมื้อถัดไปได้
อ๋อ พูดง่าย ๆคือถ้าเป็นยาเบาหวาน
ค่ะ
ถ้าลืมกินก็งดไปเลยดีกว่า ค่อยไปเริ่มสตาร์ตถัดไป
ค่ะ
แล้วตัวสุดท้ายนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นยาหลังอาหารน่ะ ตัวนี้เราจะกิน เจอเยอะเลย
กลุ่มยาหลังอาหาร ก็คือเป็นยา ตรงเนี้ยกลไกออกฤทธิ์ของมันอีกนะคะอาจารย์ ก็คือมันไปช่วยไม่ให้
อืม
อ่า ร่างกายเราเนี่ยผลิตน้ำตาลออกมาเพิ่ม มัน มันจะไปยับยั้ง
อือ ๆ ๆ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการไม่ให้น้ำตาลที่เรากินเข้าไปเนี่ยไปสะสม
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องควรจะกินหลังอาหาร แต่จริง ๆ แล้วก็คือ อ่า ยาตัวเนี้ยสามารถกินก่อนอาหารก็ได้ แต่ไม่นิยม เพราะว่าผลข้างเคียงของมันเนี่ย มันทำให้เหมือนกับว่าเกิดความรู้สึกว่า มีอาการข้างเคียง เช่น มีอาการคลื่นไส้พะอืดพะอม เพราะฉะนั้นก็คือเขาบอกว่า
อืม
ก็คือกินพร้อมอาหารหรือกินหลังอาหารก็จะดีที่สุดเพื่อลดผลข้างเคียงจากยา ทีเนี้ยถ้าในกรณีลืมกินเหมือนอย่างช่วงแรกค่ะอาจารย์
อืม อือๆๆ
ถ้าลืมกินก็เหมือนกันน่ะค่ะ
อือ ๆๆ
ถ้าลืมแล้วเพิ่งมานึกได้หลังจากกินไปแล้วไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง อันนี้ก็คือก็ ก็ทานตัวหลังอาหารนี่ทานได้
ยัง
เพราะว่า
ไม่เกินหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ
อาไม่ควรเกิน หนึ่ง ชั่วโมง แต่ถ้าเกิน หนึ่ง ชั่วโมงไปแล้ว อันนี้ก็ยกยอดไปมื้อถัดไปเลยค่ะ
โอ้โฮใช่
ก็คือเป็นหลังอาหารมื้อถัดไปเลย
เท่าที่ฟังอาจารย์นี้ค่ะ คือทริกง่าย ๆ เลย ถ้าลืมกินก็ไม่ต้องกิน
ค่ะ
กระเถิบไปมื้อถัดไปเลย
ค่ะค่ะ ในกรณีที่เป็นก่อนอาหารนะคะอาจารย์แต่หลังอาหารนี่คือถ้าลืมกิน
เออ
นึก นึกออก
อืม
ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากกินข้าวไปแล้ว
อืม
หรือทานอาหารไปแล้วก็มากินได้นะคะ
แต่ถ้าลืมเกินกว่านั้นนะคะอาจารย์
ก็ ก็ยกยอดไปเลยค่ะไม่ต้องมาเบิ้ล
ยกยอดไปเหมือนกัน
สอง เท่าในมื้อถัดไปนะคะ ก็ทานปกติ แต่กำลังจะบอกว่าถ้า ท ลืมบ่อยๆ
อืม
อะค่ะ
อืม
มันก็จะมีประสิทธิผลต่อการรักษาเช่นกันนะคะอาจารย์ เหมือนร่างกายเราหมายถึงว่า
อือๆ
ก็คือเราปรับตาราง อ่า ตารางเหมือนกับว่า คือนาฬิกาชีวิตที่อยู่ในร่างกายเราเองอะค่ะ
อืม
ระดับน้ำตาลขึ้น ๆ ลง ๆ อยู่ตลอดเวลา ก็มีผลประสิทธิภาพในการควบคุม เพราะฉะนั้นพยายามหาวิธีการว่าทำยังไงไม่ให้ลืมนะคะ
อืม
อย่างเช่น
ค่ะ
อาจจะเตรียมยาไว้ใกล้ ๆ บริเวณที่ ที่เราเราเห็นได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
จะกินข้าว อา
สมมุติว่าเราทานข้าวแล้วต้องมานั่งตรงเนี้ย
ค่ะ อืม
นะคะ ก็ ก็วางไว้จุดตรงนี้ค่ะก็ต้องหาวิธีการ
อืม
ก็จะมี เอ่อคนไข้ก็จะพยายามหาวิธีการนะคะที่จะป้องกันไม่ให้ลืมอะค่ะ
ก็จะช่วยได้
เป็นดีที่สุดค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีความสำคัญมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะ
<clears throat>
หากว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยในสาระที่นำเสนอ หรือว่าต้องการติชมรายการค่ะ ก็อีเมลมาเลยนะคะ ทาง NURADIO หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า แอท ฮอตเมล ดอท คอม หรือทาง เฟซบุ๊ก NURADIO นเรศวรค่ะ ก็วันนี้นะคะ ทางดิฉันก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สุจินต์ เรืองรัมย์ค่ะ
ค่ะ
ก็สัปดาห์หน้านะคะ อาจารย์ก็ยังอยู่กับเราค่ะ ในจะพูดในเรื่องของโรคเบาหวานนี่แหละค่ะ แต่ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ขอให้ติดตามต่อนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะ ที่ติดตามรับชมรายการมาตลอดนะคะ พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ